18 มิถุนายนปี 60 ครับ ผมอยู่ที่ โรงเรียนบ้านเก่าขามอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี จุดที่ทำธนาคารน้ำใต้ดิน ที่เห็นเป็นร่องน้ำห้วยแก้ว หลังจากที่นายกชาตรีศรีวิชาถาปรับปรุงใช้ระบบธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับลำห้วยตัวนี้จะมีกุดจะมีวังเพื่อกักเก็บน้ำอัดลงใต้พื้นดิน เริ่มโครงการนี้ปี 58 ครับ ปี 58 พื้นที่ตรงนี้ พายุบ่ากอเข้ามา น้ำจะล้นทะลัก ท่วมโรงเรียน ล้นไปหน้าโรงเรียนท่วมถนนทำให้ถนนขาดเกือบทุกปีครับ ปี 58 ครับ ธนาคารน้ำใต้ดิน ทำที่ตรงนี้หลวงพ่อสมานสิริปัญโย ท่านเจ้าคุณเคยมาที่นี่ ท่าน พลโทนิรุตเกษริมาที่นี่ พันเอกธนศักดิ์ มิตรพานนท์มาที่นี่ในอำเภอเกริกชัยผ่องแผ้วนายอำเภอแหวนเพชรทำธนาคารน้ำใต้ดิน จนได้แชมป์ ที่นี่ครับ จากร่องนั้นมาถึงร่องนี้จะมีท่อระดับ2ท่อส่งต่อกันมาเรื่อยๆครับคุณครูโกวิทครับนี่คือท่อครับอยากให้ดูท่อ นะครับ ลำห้วยจับมาที่นี่ส่งต่อกันมาเรื่อยๆลำร่องห้วยแก้วจะสิ้นสุดที่นี่ครับ คงจำได้นะครับตรงนั้นจะเป็นต้นบก ใครมาก็จะถ่ายภาพตรงนี้ จากลำห้วยธรรมชาติมาสิ้นสุดตรงนี้มันไปไหนไม่ได้ ทุกปีก็จะท่วมจะท่วมจะท่วมจาก58 59และ60น้ำไม่ท่วมแล้วครับ น้ำมันจมหายจมหายจมหายลงใต้พื้นดิน นะครับซอกซอนซอกซอกไปตามโหดเขินเนินสไลด์ใต้พิภพเรามองไม่เห็นหรอกครับแล้วมันก็จะไปโผล่ที่ สมพรโมเดล ไปโผล่ที่นาคุณพ่ออุดรเทศนาอยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ น้ำไปโผล่ตรงนั้นเป็นจุดที่ต่ำ ทะลักล้นขึ้นมา ธนาคารน้ำใต้ดินทำแล้วน้ำจะไม่ท่วม ทำแล้วน้ำ จะไม่ไหลไปไหนถูกกัดเก็บไว้ในใต้พื้นดิน หน้าแล้งก็สูบมาใช้มีน้ำบริสุทธิ์ดื่มมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค เก็บน้ำฝนลงใต้พื้นดิน ทำเถอะครับธนาคารน้ำใต้ดินวันนี้ผมอยู่ข้างๆครับ คุณจันรอนมาศึกษาดูงาน นะครับ หลายที่แล้ว เหนื่อยไหมครับ
<laughs> สนุกค่ะมันได้ออก เจออากาศที่บริสุทธิ์ คือเหมือนกับเรามาเที่ยวแล้วก็มา เที่ยวแบบธรรมชาติทำงานอยู่กับการท่องเที่ยวมันมีความสุขค่ะและยิ่งมาเห็นน้ำ จากที่ ท่านอาจารย์พินิจพูดบอกว่าจากน้ำที่เคยเต็มแล้วก็มากักเก็บน้ำและสามารถแก้ปัญหาให้ชาวบ้านของเกาะขามได้นี่มีความภาคภูมิใจได้ว่าเราอ่ะ ที่ได้มาวันนี้คืออีกหลายคนที่อยากจะมาแต่ไม่ได้มานะคะ ต้องสู้ค่ะถึงจะมาถึง
ทำนะครับธนาคารน้ำใต้ดินครับ แก้ปัญหา ทุกอาการน้ำ ติดต่อสถาบันวิจัยนิเทศศาสนคุณครูโกวิทครับ
ครับ 0818769113 ครับ